Extra Wash ผลิตภัณฑ์เพื่อบ้านและที่อยู่อาศัย เป็นสินค้าอีกประเภทที่ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี วันนี้เราจะพามาชมกันที่พลอต2ซึ่งเป็นฐานการผลิตผงซักฟอกสูตรเข้มข้นและผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด บริษัทของเราให้ความสำคัญในเรื่องมาตรฐาน สุขอนามัย และความปลอดภัยมาเป็นอันดับแรก ในทุกกระบวนการผลิตสินค้า ห้องปฏิบัติการมีความสะอาดปลอดภัย ถูกสุขอนามัย เราพิถีพิถันในทุกกระบวนการผลิต พื้นทางเดินได้ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ ผนังกับพื้นทางเดินเชื่อมต่อกันโดยไม่กักเก็บฝุ่น มั่นใจได้เลยว่า สินค้าทุกชิ้นสะอาดและปลอดภัย Extra Wash ผงซักฟอกสูตรเข้มข้น กระบวนการผลิตสินค้าในขั้นตอนแรก ชั่งน้ำหนักส่วนผสมให้ได้ตามมาตรฐานที่บริษัทกำหนดไว้ ห้องผสมวัตถุดิบ นำส่วนผสมทั้งหมดที่ได้เตรียมไว้ เทลงใส่เครื่องผสมวัตถุดิบ ทำการผสมวัตถุดิบด้วยเครื่องจักรที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน สร้างสรรค์ด้วยนวัตกรรมและเครื่องมือที่มีความทันสมัย หลังจากผสมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำการเชื่อมต่อท่อลำเลียง จากเครื่องผสมวัตถุดิบ และเตรียมส่งไปยังห้องบรรจุสินค้า ห้องบรรจุสินค้านำวัตถุดิบที่ผสมเสร็จเรียบร้อย ใส่ลงห่อบรรจุภัณฑ์ด้วยเครื่องจักรที่ควบคุมปริมาณได้อย่างแม่นยำ หลังจากนั้นทำการส่งต่อไปยังห้องบรรจุหีบห่อ ห้องบรรจุหีบห่อนำสินค้าบรรจุลงในกล่องและใช้เครื่องจักรปิดฝากล่องให้สนิท เพื่อทำการแพ็คใส่ลังสินค้า เตรียมพร้อมเพื่อส่งมายังคลังสินค้าบริษัทซูเลียมประเทศไทย พร้อมกระจายสินค้าส่งถึงมือสมาชิกและลูกค้าทั่วประเทศ Extra Wash น้ำยาทำความสะอาด กระบวนการผลิตในขั้นตอนแรกนำส่วนผสมแต่ละชนิดชั่งน้ำหนักให้ได้มาตรฐานที่บริษัทกำหนดไว้ ห้องผสมวัตถุดิบ ทำการเทส่วนผสมทั้งหมดลงในถังผสม โดยใช้เครื่องจักรในการผสมวัตถุดิบเข้าด้วยกัน ทำการเชื่อมต่อท่อลำเลียงจากเครื่องผสมวัตถุดิบเพื่อส่งไปยังห้องบรรจุสินค้า ห้องบรรจุหีบห่อ ส่วนผสมที่ได้ทำการผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วจะถูกนำมาบรรจุลงในขวดบรรจุภัณฑ์ โดยใช้เครื่องจักรในการควบคุมปริมาณอย่างแม่นยำ ทำการปิดฝาติดฉลากสินค้า และแพ็คลงในกล่องบรรจุสินค้า พร้อมกระจายสินค้าส่งถึงมือสมาชิกและลูกค้าทั่วประเทศ ทุกขั้นตอนการผลิตเพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพและมาตรฐาน มีการสุ่มตรวจสอบคุณภาพจากห้องแลบและทีมวิจัย มั่นใจก่อนส่งถึงมือผู้บริโภคอย่างแน่นอน คลังสินค้าของเรามีความกว้างขวางสะอาดทุกตารางนิ้วเพื่อให้สินค้าเตรียมพร้อมสำหรับขึ้นตู้รถคอนเทนเนอร์ มีการจัดเรียงสินค้าเป็นอย่างดีเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย และเตรียมจัดส่งมายังบริษัทซูเลียนประเทศไทย พร้อมกระจายสินค้าส่งถึงมือสมาชิกและลูกค้าทั่วประเทศ รวมไปถึงซูเลียนเน็ตเวิร์กแคนโบเดีย ซูเลียนมุ่งมั่นในการดำเนินงานอย่างยั่งยืนบนพื้นฐานของความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมลดผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจเน้นย้ำเรื่องของการบำบัดอากาศและน้ำเสียดังนี้ระบบบำบัดอากาศเสีย 1. ก๊าซที่ปนเปื้อนจะเข้าสู่ส่วนล่างของเครื่องกรอง 2. ก๊าซลอยขึ้นผ่านลูกมีเดียโดยจะมีน้ำถูกพ่นลงมาจากด้านบน 3. มลพิษจากก๊าซจะจับตัวกลายเป็นหยดน้ำ 4. ก๊าซลอยผ่านเครื่องกำจัดละอองฝอยเพื่อดักจับมลพิษอีกครั้ง 5. ก๊าซที่สะอาดจะถูกปล่อยออกจากเครื่องกรอง ระบบบำบัดน้ำเสีย ขั้นแรก การกรองหยาบ น้ำที่ใช้ภายในโรงงานจะถูกส่งมายังบ่อพักน้ำ ผ่านการกรองที่มีลักษณะเหมือนตะแกรงเพื่อจะแยกขยะที่มีขนาดใหญ่ ขั้นตอนที่ 2 บ่อบำบัดสารเคมี ปรับสภาพ pH น้ำ เร่งให้เกิดการตกตะกอนและจับตัวเป็นก้อนของสิ่งปนเปื้อนในน้ำ ขั้นตอนที่ 3 บ่อบำบัดทางชีวภาพ น้ำจะถูกส่งไปยังบ่อบำบัดทางชีวภาพ เพื่อดูค่า BOD ขั้นตอนที่ 4 ถังดักตะกอน น้ำที่ผ่านการบำบัดจากบ่อเดิม เติมอากาศจะถูกส่งมายังถังดักตะกอนเพื่อลดการไหลของน้ำ ให้ตะกอนตกลงสู่ก้นถัง ตะกอนส่วนเกินจะถูกแยกออกมารวมกัน เพื่อบีบอัดแล้วนำไปทิ้งเป็นขยะ หลังจากผ่านถังดักตะกอนแล้ว เราจะได้น้ำที่ผ่านการบำบัดเรียบร้อย พร้อมสำหรับปล่อยออกสู่ภายนอก หรือหมุนเวียนไปใช้งานในส่วนอื่นๆต่อไป และนี่คือความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรซูเลียน ทั้ง 3 โรงงานมาเลเซีย มีมูลค่ากว่า 10,000 ล้านบาท ยืนหนึ่งในความมั่นคง มาตรฐานในคุณภาพของผลิตภัณฑ์สูงสุด มีธรรมาภิบาลต่อการรับผิดชอบผู้บริโภค ด้วยความสะอาดและความปลอดภัย ทั้งนี้ยังได้รับการรับประกันโดยสถาบันชั้นนำมากมาย ด้วยชื่อเสียงในนามของบริษัทมหาชน ชื่อนี้ที่ใครก็เชื่อใจ เชื่อถือ และเชื่อมั่นในซูเลียน